โอเคครับผมตอนนี้ก็ เป็นผลงานนี่ ไตหลองไตหลอง <laughs> อย่างอาชีพแล้วอย่างอาชีพไตละ นี่ ตัด
พิษมันอยู่ตรงนี้แหละ
ตัดไอ้ไอ้นั่นมันเงี้ยมันอะ
พิษมันอยู่ตรงนี้แหละ
ซีซูไปจับหางงานเข้าบอกก่อนนะ อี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 นี่ครับนี่ครับ
อ่าจะจับถ่ายป่ะเนี่ย จับตรงนี้เลยเนี่ยเนี่ย
อ่า จัดมาจัดมา
อ่าบีบเลย
คลิปครับคลิปครับ
บีบอ่า บีบมันเลยอ่าแล้วยกขึ้นมา
ลูกสะบ้างครับ
อ่า
จังหวัดอะไรอ่ะ
นี่ผลงานผลงานอ่ะยกไปยกไปยกไปนี่
นั่นแหละบีบมันอ่า
จัดไปเออตัวนี้ประมาณกี่กิโลครับเนี่ย
อ่า
ห้าโลได้
ประมาณห้า
ห้าโลโอ้ห้าโลได้จัดไปจัดไปอ่าโอเคครับคนต่อไปคนต่อไป
ครับผม
เฮ้ยสมมุติไปสมมุติไป
อืม
อ่าสมมุติไปสมมุติไป นี่
ยังไม่ใจมีมือเลยใส่เขาอย่างเดียวเลย
โอเค
โอเคครับวันนี้
โอเคโอเคครับมากระเบน
ตัวแรกครับ ของงานทริปนี้
นี่ นี่มองหน้าก็จะชัด นี่นี่
โอเค
นี่โอเค
เฮ้ย มาตรงนี้เป็นไรไหมเนี่ย
นะ
มาตรงนี้มันมีพิษไหม
ไม่มีมั้ง แต่อาหารตัวนี้มีพิษไหมครับ
ไหนไม่มี